นี่นะฮะเรื่องเมื่อกี้เรื่องคุณต้นที่อุบลอีสานนะครับเรื่องต่อไปก็อยู่ในภาคอีสานเหมือนกันแต่ว่าคุณนัทบอกว่าเหตุการณ์ที่คุณนัทจะมาเล่าเนี่ยนะครับย้อนกลับไป 7-8 ปีที่ผ่านมาและคุณนัทให้ชื่อเรื่องว่าผู้หวังดีครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณนัทอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับผม
คุณนัทได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
โอเคตอนนี้คุณนัทโทรศัพท์มาจากตรงไหนครับเนี่ย
ขอโทษจากอยุธยาครับผม
ที่อยุธยาฟังพวกเราผ่านทางไหนครับ
ฟังอินเทอร์เน็ตครับ
ทางอินเทอร์เน็ตนะ
ครับผม
ฮะเมื่อกี้ได้ฟังเรื่องคุณต้นป่ะ
ไม่ได้ฟังครับ
โอ้เสียดายนะฮะเรื่องต้นน่ากลัวมากนะครับแต่ว่าทีนี้มากันที่เรื่องคุณนัทดีกว่าผมถามก่อนนัทนี่เป็นครั้งแรกไหมฮะที่เราโทรศัพท์มาคุยกันหน้าไมค์แบบนี้
นะฮะ ครับ ครับ ใช่เป็นครั้งแรกครับพอดีมีเพื่อนแนะนำผมมานะครับพี่
โอ้แต่คุณนัทต้องใจเย็นๆ
เพราะว่าเรื่อง ของผมที่ผมไปเล่าให้เพื่อนฟังนี่ มันรู้สึกว่ามันสยองพอสมควรนะครับ
โอ้โอ้โอ้ครับ
แล้วที่เมื่อกี้นี้ที่พี่บอกว่าเป็นเรื่องที่เรื่องว่าผู้หวังดีผมว่ามันไม่ใช่นะครับ
อ่า
ครับ
แต่ว่าตั้งชื่อเรื่องมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผมครับครับ
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนัทเองนะฮะย้อนกลับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับ 7-8 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม ครับ เล่าเลยใช่ไหมครับผม
เชิญครับ
ก็คือ ตอนช่วงนั้นผม ก็ย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วผมเรียนปวชอยู่
ครับ
นะฮะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
ทีนี้ก็เพื่อนผมก็ชวนผม ไปเที่ยวบ้าน
ครับ
อยู่ซึ่งอยู่เป็นอำเภออยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ครับ
เมื่อไปเที่ยวแล้วตอนเย็นมาก็ จะสังสรรค์กัน
อืม
นะครับ เพื่อนก็เลยชวนผมเข้าไปในตัวเมืองเพื่อที่จะไปซื้อพวก อะไรมาสังสรรค์กันนะครับผม
ครับ
พอไปแล้วด้วยความที่ว่าเป็นวัยรุ่นนะครับช่วงนั้นห้าวๆอยู่ ไปแล้วก็ซื้อของเสร็จไม่รีบกลับก็คือไปเที่ยวคาราโอเกะกันต่อ
อืม
พอไปเที่ยวคาราโอเกะกันต่อก็คุยกันว่าจะต้องกลับไปสังสรรค์คือเพื่อนรออยู่ที่บ้านอ่ะก็ประมาณก็นัดกันไว้ประมาณเที่ยงคืนนะครับ
อืม ครับ
ก็เที่ยวคาราโอเกะได้สักพักหนึ่ง ผู้ผมก็ดูเวลามันก็จะประมาณจะ5 ทุ่มแล้วก็เลยต้องรีบกลับกันนะครับ
อืม อืม
ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับพี่ ตอนขากลับมาเนี่ยผมเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ ผมเป็นคนขับแล้วเพื่อนก็เป็นคนซ้อนท้ายนะครับ
ครับ
พอ ระยะทางจาก บ้านเพื่อนที่เข้าในตัวเมืองมันก็ประมาณเกือบ20 กิโล
โอ้ไกลนะฮะ
ผมมาถึงเพิ่งแค่ครึ่งทางเองฮะ
ครับ
ก็จะเป็นทางเลี้ยวทางลัด มันเป็นถนนใหญ่ถนน4 เลนนะครับ
อือฮึ
ทีนี้ผมก็ไม่ได้เห็นอะไร ผมขับรถ พอผมขับรถ จะเลี้ยวเข้าตรงทางแยกแล้ว เพื่อนผมก็เลยสะกิดว่าเฮ้ยนัทขอโทษนะครับคือมันเพื่อนพูดเฮ้ยนัท
อืม
เห็นผู้หญิงว่ะมันพูดอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
แต่ผมไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นเลยเพราะว่าผมเป็นคนขับรถด้วยความที่ว่าผมขับรถหรือเปล่าที่ผมไม่ได้มองนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยว่าผู้หญิงที่ไหน อ่ะเพื่อนก็บอกว่าที่ยืนอยู่ตรงศาลาแดงเมื่อกี้อ่ะ
เออ
มันก็บอกผมอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็เลยด้วยความสงสัยผมเลยมันมีด้วยเหรอผู้หญิงอะไรจะมายืนอย่างนี้ตอนกลางดึกกลางดื่นนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์กลับ ก็ไปตรงศาลาแดงที่เพื่อนบอกมันก็มีผู้หญิงยืนอยู่จริงๆนะครับพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เขาใส่ชุดเหมือนกับเป็นชุดนักศึกษานะครับ
เออ ครับ
ก็ผมก็ขับรถเข้าไปถึง แล้วเพื่อนผมมันเป็นคนคือมันเป็นคนค่อนข้างที่จะ ขี้เล่นแล้วก็ทะเลนนิดนึงนะครับ
อืม
แต่ประกอบกับที่ติดลมมาจากคาราโอเกะด้วย
ครับ
ด้วยความที่ว่าเห็นผู้หญิงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกแบบ <laughs> เป็นวัยรุ่นนะฮะแต่
อา ครับ
ผมรู้สึกว่าผมมีความรู้สึกแปลกๆอยู่ตอนช่วงนั้นนะครับพี่คือผมก็ได้คิดว่า
อืม
ผู้หญิงมายืนอยู่ดึกๆดื่นๆอย่างนี้แล้วก็เป็นถนนเปลี่ยวๆด้วย
อืม
เพื่อนผมมันก็เลยเข้าไปถามครับเข้าไปถามว่า ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามารอใครอยู่นะ
เออ
คือมันเป็นถามลักษณะการถามของเพื่อนผมเนี่ยจะเป็นลักษณะถามแบบเหมือนแบบว่าหยอกนะครับ
อา
แต่ผู้หญิงคนนั้นผมสังเกตนะครับพี่ผมสังเกตได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นมิตรกับพวกเราเลยท
ทำไมี่อะ
เข้าไปถาม
ทำไมอะ
คือเขาเป็นลักษณะแบบเหมือนกับว่า เขาไม่อยากคุยด้วยไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา
คือเพื่อนผมก็มันก็เข้าไปถามว่าโทษนะครับ ไม่ทราบว่ารอใครอยู่เขาตอบว่าไงรู้เปล่าครับพี่เขาตอบแบบเป็นเสียงแข็งๆเลยเขาตอบว่ารอผัวมารับเขาบอกเงี้ย
เออ ว่าไง ว่า รอผัวมารับ
ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ
เออ
อาจจะไม่สุภาพหน่อย
ครับ
ทีนี้ เพื่อนผมมันก็เลยพูดขึ้นมาว่า แล้วบ้านอยู่ไกลไหม
อืม
ทำไม พวกเธออย่าไปส่งฉันเหรอเขาพูดอย่างนี้นะฮะ
อืม
แล้วเพื่อนผม ก็เลยพูดว่า ถ้าจะให้ไปส่งก็จะไปส่งอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนผมก็ถามต่อว่าแล้วบ้านอะไรเขาก็บอกชื่อบ้านนะครับมันแต่ว่าชื่อบ้านตอนนั้นผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นบ้านอะไรนะครับเขาบอกชื่อบ้านอยู่
อืมอืม ครับ
แต่ว่าผม รู้สึกสังหรณ์ใจตอนที่คำพูดคำหนึ่งตอนที่เขา แต่ก่อนที่เขาจะตกลงไปเขา ก็พูดคำหนึ่งขึ้นมานะครับ เขาพูดว่า ถ้าฉันไปพวกเธออย่านั่งเบียดน้องฉันนะเขาพูดอย่างนี้ครับ
หือ
ถ้าฉันไปกับพวกเธอด้วยพวกเธออย่านั่งเบียดน้องฉันนะ
อา
นะครับ แต่พี่เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นผม เหมือนกับว่าผมพูดไม่ได้
เออ
ผมสะกิดเพื่อนว่าเราไม่ต้องไปส่งเขาหรอกเขาบอกว่าเขารอแฟนเขาน่ะเราก็
เออ เออเออ
กลับของเราดีกว่าแต่พี่
เออ
นึกออกไหมครับคือเวลาผมจะพูดน่ะเหมือนกับว่าผมพูดไม่ออก
เออ
เหมือนกับเวลาเราพูดติดอ่างนะครับอย่างนั้นแหละเหมือนเวลาเราพูดติดอ่างแล้วเราพูดไม่ออกนะครับอย่างนั้นแหละ
เออ ครับ
ผมก็ได้แต่สะกิดเพื่อนการที่ผมสะกิดมันก็เข้าใจ มันอาจจะเข้าใจว่าผมสะกิดว่าเฮ้ยสาวๆเราไปส่งกันดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วผมสะกิดว่าไม่ต้องไปมาเนี่ยแต่ผมพูดไม่ออกนะครับ
อ๋อ เออๆ ครับ
ตอนนั้นนะครับพี่
เออ
ทีนี้ ก็ไปส่งกันแต่ผมบอกว่าผมไม่ขับรถนะ
อืม
คือผมไม่ได้บอกหรอก ผมก็บอกว่าผมก็กวักมือบอกประมาณว่าให้นายขับอย่างเงี้ยครับคือผมพูดไม่ออกนะครับ
อืมๆประมาณว่าอ้าวมึงขับเหอะอะไรงี้
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ฮะ
เออๆๆครับ
มึงขับเลยมึงขับเลยผมก็ทำมือกวักมือปัดๆไปอย่างเงี้ยฮะ
เออเออ ครับ
เพื่อนผมก็อาสาขับ แล้วก็บอกให้ผู้หญิงไปนั่งข้างหน้า
อืม
บอกให้เขาไปนั่งข้างหน้าเขาบอกว่าเขาไม่นั่ง
อา
เขาจะนั่งข้างหลัง
อา
แล้วก็ตกลงนั่งข้างหลังก็นั่งข้างหลัง
ครับ
ในเมื่อว่า คุณบอกว่าคุณจะไปส่งเขาแล้วคนก็ต้องไปแต่พอตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ออกนะครับ
เออ
ทีนี้พอตกลงกันจะไปส่งแล้วเนี่ยหมู่บ้านนั้นเพื่อนผมมันก็บอกว่ารู้จักแต่ว่ามันอยู่ไกลนะ
ครับ
ถ้าเรากลับมามันน่าจะประมาณตีหนึ่งถ้าเรากลับไปถึงบ้านเนี่ยประมาณตีหนึ่งเพื่อนก็น่าจะไม่ว่าอะไรเรานะประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
ก็เขาก็นั่ง คือเพื่อนผมเป็นคนขับผมนั่งตรงกลางแต่ผู้หญิงเป็นผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่นั่งข้างหลัง
อา ครับ
ครับก็ขับไป ตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่มีเสียงการสนทนาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เออ
ทีนี้ พอขับไปได้ระยะหนึ่งนะครับมันมีหมู่บ้านหนึ่งที่ผมผ่านมันมีงานเหมือนกับว่ามันมีเสียงพระเทศนะครับ
เออ
เป็นเสียงเหมือนกับเขามีงานพุทธาภิเษกนะครับ
เออ
มีเสียงพระเทศมีเสียงพระเทศที่เทศออกมาจากเครื่องเสียงนะครับ
เออ
เหมือนกับว่ามีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
ครับ
แล้วเพื่อนผมแล้วมันก็เป็นชุมชนนะครับมันก็ขับรถ ไม่เร็ว ความเร็วนี่ก็คือไม่เร็วมากนะครับ
อืม
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาตั้งแต่นั่งมาตลอดทางอ่ะ เขาพูดติดตรงนั้นคำเดียวว่าขับเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมเขาพูดอย่างนี้ครับ
อืม
เพื่อนผมก็ได้แต่บอกว่าขับ เร็วก็ขับเร็วของมันเนี้ยมันก็เร่งเครื่องไปเลย
เออซึ่งเราก็นั่งกลางอยู่ผู้หญิงก็ซ้อนท้ายอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมตัวก็ติดกันเนี่ยนะฮะความรู้สึกผมตัวเขากับตัวกับหลังผมเนี่ยก็สัมผัสกันอยู่ฮะ
เออ ครับ เออ
ทีนี้ เมื่อจะออกจากชุมชนแถวนั้นแล้ว มันเป็นทางเปลี่ยวตลอดทางแล้วคราวนี้
เออ
มันเป็นโค้งเหรอพี่ มันเป็นโค้งคือไฟ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไปกระทบกับป้ายหนึ่งมันที่เขียนว่าโค้งอันตรายนะครับ
ครับ
เพื่อนผมมันเร่งเครื่องขึ้นแล้วก็มันจ่อเข้าไปมันจะมีเป็นเสากิโลนะครับ
อืม
เป็นหลักเสากิโลที่อยู่ข้างถนนนะครับ มันเร่งเข้าไปตรงนั้นแล้วมันก็อยู่ๆมันก็กระชากรถหักขวาขึ้นมา
อา
ผมก็บอกว่าผมก็ เอามือ ตบเข้าไปที่เอวนะครับ
ครับ
มันก็บอกว่าเฮ้ยรถเป็นอะไรวะมันก็พูดอย่างเงี้ยครับ
เออ
ผมก็เลยตอนนั้นผมก็พูดอะไรไม่ได้หรอกผมก็แต่มันบอกว่ารถเป็นอะไรวะแล้วมันก็พูดออกมาเองว่า
เออ
เหมือนมีคนมากดคันเร่งไอ้มากดแฮนด์รถไว้เลยนะ
เออ
นี่นะฮะ
ครับ
ผมก็ อ้าว ทำไมมันเป็นอะไรแปลกๆเงี้ยผมก็คิดในใจนะครับ
เออๆๆๆ
ตอนนั้น
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าตอนที่เพื่อนผมพูดว่าทำไมเหมือนมีคนมาฝืนน่ะเหมือนกับว่าจะหักขวาแต่ว่าเหมือนกับว่ามีคนมากดให้
อืม ครับ
ไปทางซ้ายนะครับ
ครับ
มันพูดอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนั้นหัวเราะอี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 อยู่สองครั้งนะครับ
พูดอย่างงี้หัวเราะขึ้นมาเหรอครับ
ใช่ครับหัวเราะผมก็เอ้าหัวเราะทำไมประมาณนี้มันถ้าสมมติว่ามันเข้าไปชน
เออๆ
แหกโค้งไปนั้นคือสามคนนี่คือไม่รอดแน่
เออ
เขาหัวเราะอีอีอีอย่างเงี้ยฮะเหมือนเขาชอบใจนะครับพี่
เออๆๆ ครับ
ก็ขับไปอีกระยะหนึ่ง หลังจากผ่านตรงนั้นไปแล้ว จนก่อนที่จะถึงเหตุการณ์สยองที่ผมจะเล่าก่อนให้นี้นะครับก็คือ ขับไปเป็นทางเปลี่ยวเนี่ยเพื่อนผมก็หันมาถามผู้หญิงคนนั้นว่า คุณจะให้ผมส่งจะถึงบ้านคุณแล้วเนี่ยคุณจะให้ผมส่งคุณถึงบ้านเลยไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวถึงที่จะบอกเองเขาบอกเงี้ย
อือๆๆๆ
พอขับไปถึงจุดเป้าหมายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นเป้าหมายหรือเปล่าแต่เพื่อนผมจะรู้นะเพราะมันเป็นคนละแวกนั้น
ครับ
มันศึกษาเส้นทางอยู่แถวนั้นอยู่ประมาณนี้อาจจะรู้เรื่องเส้นทางแถวนั้นนะ
เออ เออ
มันก็จะมีเป็นศาลาแดงเหมือนกันนะพี่
เออ
อยู่ข้างถนน
เออ
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกประมาณว่าจอดตรงนี้แหละ
อา
พอจอดตรงนี้แหละมันก็จอดปุ๊บ พอจอดปุ๊บผู้หญิงคนนี้ลงไปยืนอยู่ตรงศาลาแดงแล้วพี่
ฮะ
ทั้งคือพวกผมจอดรถแล้วพวกผมยังไม่ได้มองอะไร คือจอดแล้วเหมือนตั้งท่าว่า จะจอดนิ่งๆนะครับ
อา
ผู้หญิงคนนี้ลงไปยืนอยู่ตรง ศาลาแดงข้างถนนด้านซ้ายแล้วครับ
อา
โดยที่ซึ่งผมอ่ะนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเวลาเขาลุกออกไปเนี่ย
เราต้องรู้สึก
ผมก็ต้องรู้สึกใช่ไหมครับ
อาใช่
รถก็ต้องสั่นรถต้องอะไรใช่ไหมครับ
อาต้องรู้สึกว่าคนลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเดินไปเราก็ต้องเห็นเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยเขาเดินไปแล้วอะไรอย่างงี้เราจะเห็นแต่ปรากฏว่าพอรถจังหวะรถจะจอดเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมใช่
คุณนัทบอกว่าจังหวะรถจะจอดปุ๊บหันมาอีกทีผู้หญิงคนนี้ไปอยู่บนศาลาแล้ว
ใช่ คือเขาไม่ได้อยู่บนศาลาคือเขาจะไปยืนอยู่ตรงหน้าศาลาแล้วครับศาลาแดงแล้ว
อาๆๆๆครับ
เขาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ผมก็งงคราวนี้
เออ
เพื่อนผมก็เอ้าเฮ้ยเขาลงแต่ตอนไหนเขาหันมาถามผม
เออ
ตอนนั้นผมก็ยังพูดอะไรไม่ออกนะพี่
เออ
คือผมจะพูดออกมาแต่ละคำเนี่ยเหมือนกับว่ามันติดอ่างอยู่อย่างเงี้ยฮะ
คือเรายังพูดไม่ได้อืม
พูดไม่ออกเหมือนกับว่าตรงกรามผมอ่ะมันไม่ขยับแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ตรงกรามที่จะอ้าปากพูดนะครับผม
อ้อๆ
ทีนี้ ผมก็เลยสะกิดว่ากลับกันดีกว่า
อา
เขาบอกว่าเขาขอลงที่นี่เขาไม่ให้ไปส่งบ้านหรอกเดี๋ยวพ่อจะด่าเขาพูดอย่างนี้
อา อาอา
ตอนนั้นผม ก็มองไปเขายังยืนอยู่
ครับ
แล้วเพื่อนผมก็ วนรถกลับพอวนรถกลับปุ๊บ ผมเป็นคนหันไปเจอก่อนครับ มันก่อนที่ผมจะหันไปมันมีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณนะครับพี่
อา
ที่อุตส่าห์มาส่ง
อา
แต่ว่ามันไม่ใช่เสียงผู้หญิงคนนั้นนะครับคราวนี้
อ้าว
ผมคือมันเป็นเสียงเด็กนะครับ
เป็นเสียงเด็กเหรอครับ
เป็นเสียงเด็กเด็กเหมือนกับว่าเด็ก
เออ
คือเด็กกว่ารุ่นพวกผมนะครับเป็นเสียงคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่เสียงเขาที่คุยมาตลอดทางนะครับ
อาๆ อาๆครับๆ
ผมจึงหันไปเต็มๆสองตาผมในคราวนี้ ผู้หญิงคนนั้นยืน เอามือ ยืนจับมือกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่มีหัวแต่มือของเด็กผู้หญิงคนนั้นถือหัวที่หัวตัวเองอยู่
อ้าว อ้าว เออๆๆๆ
นะครับ ครับ
ครับ
ผมก็เลย เรียกชื่อเพื่อนแจ็คไปมันก็หันไปปุ๊บมันก็เร่งเครื่องเลยคราวนี้
เออ เออ
พวกผมก็คือตอนที่ขับรถกลับมาเนี่ย ขับรถเร็วมากผมก็เอามือกอดเอวเพื่อนไว้ฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านก็เลยมาจอดเพื่อนผมมันก็จอดรถตรงที่มีไฟคือถนนใหญ่มันจะมีไฟข้างถนนใช่ไหมนะครับ
อืม ครับ
ก็จอดมันก็เอาบุหรี่มาดูด
เออ
ผมก็เลยถามว่าแจ็คเห็นอะไรไหม มันก็บอกว่าเห็น
เออ
นายเห็นอะไรมันก็ถามผมผมก็บอกว่า เฮ้ยอย่าพูดตอนนี้เลยดีกว่าผมบอกเงี้ย
เออๆๆๆ
มันก็ว่างั้นเราไปกลับไปบ้านไปคุยกันที่บ้าน
เออๆๆ
พอไปถึงบ้านปุ๊บ วันนั้น ผมไปนอนเลยครับผมไม่นั่งกับเพื่อนผมไปนอนเลย
ครับครับ
ทีนี้เพื่อนผมมันไปเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันเห็นอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีใครเชื่อมันนะเพราะว่ามันเป็นคนที่เล่นแล้วก็ทะเลน
อืม
ไม่มีใครเชื่อมันต้องรอผมเป็นคนไปพูด
ครับ
ผมก็เลยไปเล่าให้ฟังก็เลยไปแชร์กันแจ็คบอกว่าแจ็คเห็น สิ่งที่แจ็คเห็นน่ะคือผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงคนที่ผมไปส่งเนี่ย
อา
เขาไม่มีช่วงขา
อ้าว
เขามีแต่เอว
เออ
ช่วงเอวขึ้นไปหาช่วงบนนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ถามต่อว่าแล้วนายเห็นอะไรอีกไหม
เออ
มันก็บอกว่ามันเห็นแค่นั้น
เออ
ก็เลยได้บืนรถออกมาแต่ผมเห็นแต่สิ่งที่ผมเห็นคือผู้หญิงคนนั้นไม่มีขา
อ๋อ
คือช่วงขาด้านล่างไม่มีนะครับพี่
เออ
แต่ว่า ช่วงเข่าขึ้นมาหาช่วงตัวผมเห็นอยู่
เออ
แล้วก็เด็กผู้หญิงที่เขาจูงมืออยู่ยืนจูงมืออยู่
ครับ
ไม่มีหัวแต่ว่าหัวเขา
อืม
หัวเขาจะเอามือหิ้วหัวเขาไว้
อ๋อครับผม
คือเห็นคนละมิตินะครับคือเห็นคนละแค่ภาพกันนะครับ
เออๆๆๆครับๆคือเพื่อนเราเนี่ยเห็นแค่ผู้หญิงแต่ว่าไม่มีเอวลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ
ทีนี้ ใช่ใช่ครับผมครับ
แต่ว่าเราเนี่ยเห็นทั้งผู้หญิงแต่ผู้หญิงไม่มีขาและมีหนำซ้ำเราเห็นเด็กด้วยเด็กไม่มีหัวและเด็กคนนั้นยืนถือหัวตัวเองอยู่
ครับผม ใช่ใช่ครับประมาณนี้ครับพี่อย่างนี้เลยครับ
ครับ เออ เออ
แล้วผมก็เลยมานึกถึงคำที่เขาพูดว่าพวกเธออยู่นั่งเบียดน้องฉันนะ
อ๋อนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาพูดแบบนั้น
ตอนที่ก่อนที่จะไปส่งนะครับ ใช่ครับผม
อืมครับ
ทีนี้ ตอนเช้า ก็เลยแปลพานไปเล่าให้หลวงพี่ฟัง
อา
หลวงพี่ท่านก็หัวเราะก็บอกว่า เอารถที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆยังไม่ผ่านพิธีเจิมอะไรเลยไปโดยสารผีซะแล้วก็พูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือรถคันที่พวกผมขับไปนะมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถอยมาใหม่ๆยังไม่ได้เอาไปเจิมยังไม่ได้เอาไปอะไรเลยครับเพิ่งถอยมาได้2
ครับ เออแล้วทำไง
วันครับ
เออแล้วทำไงแล้วหลวงพี่ว่าไงครับ
หลวงพี่ก็บอกว่า ก็บอกพวกผมว่าจำจุดนั้นได้ไหม
อืม
จุดที่พวกเราไปส่ง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าแจ็คคงจำได้อยู่ครับ
เออ
พวกเราลองไปดูอีกทีได้ไหมว่าไปดูตอนกลางวันอีกทีว่ามันเป็นยังไง
เออ
คือผมก็บอกว่าผมไม่ไป
เออๆๆ
ผมไม่ไปครับแต่ว่าเพื่อนผมแจ็คมันเป็นคนดื้อนิดนึงถึงรวยยังไงมันก็จะไป
ครับ
วันหลังก็ไปตอนกลางวันนะครับ
เออ แล้วเป็นไงครับ
ก็เอารถยนต์เนี่ยไปตอนกลางวันนะครับ แต่ว่าเขากลับมาเขามาบอกผมว่า จุดที่ไปส่งเขาวันนั้นเราเห็นเป็นศาลาแต่ที่เราไปเจอมันเป็นศาลเพียงตา
โอ๊ย เป็นศาลใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เป็นศาลเพียงตาครับมันแต่ว่าผู้วันที่ผมไปส่งมันเป็นศาลา
เออ เออๆ
จำได้ว่าเป็นศาลาแน่ๆผมเห็นว่าเป็นศาลาแน่ๆ
ครับ อือฮึๆ
แต่ว่าเพื่อนผมกลับมาบอกว่าสิ่งที่เราเห็นวันนั้นมันไม่ใช่ศาลานะ
ครับ
วันนี้มันเป็นศาลเพียงตา
อ๋อครับผม
แต่ที่อันนี้ผมไม่ได้ไปด้วยเพราะผม ไม่ไปผมอาสาว่าผมไม่ไปเลยอย่างเงี้ย
อื มๆๆๆเรากลัวเจอขนาดนั้นอะเนาะเราก็หลอนไม่กล้าไปอะ
ใช่ครับคือผมเห็น
ครับ
เต็มๆเลยครับพี่เห็นแบบ
เออๆ
ช็อกไปเลยครับ
อืม ครับผม
นี่แหละครับพี่เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ
อา เอาละครับแล้วหลังจากนั้นได้ทำบุญให้เขาไหมครับ
อะไรนะครับผม
เราได้ทำบุญให้เขาไหม
ก็ ผมก็ไม่ได้คิดทำบุญคือกลัวอยู่ครับ
เออ
แต่ทุกวันนี้มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วแต่ถ้าผมนึกย้อนไปทีไรเนี่ยผมจะเล่าให้เพื่อนฟังเรื่องนี้ตลอดจนเพื่อน
ๆครับ อืม
ให้ผมแนะนำให้ผมมาพูดให้รายการ The Shock ฟังนี่แหละครับ
ครับผมไงขอบคุณมากๆอือฮึ
ผมยังตื่นเต้นอยู่นะครับเวลาผมที่ผมนึกถึงเรื่องนี้ทีไรครับ
ครับแน่นอนครับใครเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง ก็
ครับผม
เป็นสิ่งที่ผมว่า ถ้าใครเจอแบบคุณตัวคุณนัทเองอะนะผมว่าไม่มีทางที่จะลืมได้แน่ๆครับ
ครับผม
เออเอา
ใช่ครับ
เอาละครับถึงแม้ว่าผ่านมานานแล้วก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวตื่นเต้นดีเหมือนกันกับเรื่องนี้เพราะเราหวังดีแท้ๆนะครับแต่ว่าหวังความหวังดีของเราเนี่ยเพื่อนของเราอาจจะมีแอบแฝงอาจจะอยากจะจีบเขาอยากจะแซวเขาด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเป็นไงอืม
ครับผม ใช่ใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่าตอนนั้นความรู้สึกผมตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าจะอย่างนั้นเลยเพราะว่าผม
ครับ
ขนาดเห็นผู้หญิงตอนกลางคืนนี่ผมก็คิดว่ามันผิดธรรมชาติแล้วนะครับ
เออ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 
ที่มายืนอยู่เปลี่ยวคนเดียวอย่างนี้ครับพี่
ครับผมอ่ะอะไรครับมันคือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ
ครับ ครับผม
ได้เลยครับขอบพระคุณมากๆครับคืนนี้
ครับผม
ส